ยังเพิ่งเริ่มตีม
เอายัง
อย่าง
มึงก็รีบจังเลย
<laughs>
<laughs>
ข้างซ้าย
ผมผมไปย้อนให้ดู stream ไอ้โบขานี่มาอย่างฮาเลยความจริงเอาไปตัดลงอันนี้ได้เลยนะพี่
เฮ้ย
อืม
เฮ้ยพี่มีท็อปเน็ตกับลิกเส้นเน็ตแล้วนะเว้ยไปดูเน็ตได้นะ <laughs> หยอกหยอกหยอก
เย็ดเค
อา donate ได้แล้วเหรอพี่
ยังมันแค่
อ๋อนึกว่า donate ได้แล้วกำลังเข้าไป
จริงๆถ้ามึงตัดตัดวิดีโอตัวเองไปลงคลิปไอ้นี่ลง YouTube ก็ได้นะเว้ย
ยังนี้มัน
บางช็อตก็ฮาเหมือนกันจริง
มันไม่มีเวลาขนาดนั้นหรอก
ไม่ฮาเหมือนกันนะฮาจริงอะเมื่อวานเมื่อเช้านะโอ้โหเอ้ยขำ ผมไปย้อนให้ดู stream ไอ้โบขานี่มาอย่างฮาเลย
มาเอามาแล้วเหรอมึงไวจังวะเท่
หาแล้วพี่แน่นอน
พี่ลืมเปลี่ยนชื่อคลิปเลยว่ะพี่ขอเปลี่ยนชื่อคลิปแป๊บ เฮ้ยเปลี่ยนชื่อไว้เหรอวะเฮ้ยพี่มีท็อปเน็ตกับลิกเส้นเน็ต
มาแล้วมาแล้วครับวันนี้
เป็นไงดูข้างล่างก่อนเป็นไง
ๆเย็ดเค
อา donate ได้แล้วเหรอพี่
โอ้โหมาแล้ว
แค่
อ๋อนึกว่า donate แล้ว
อะไรมาเฮ้ยไม่แบ่งกันดูอีกเยะวิดีโอตัวเองไปลงคลิปไอ้นี่ลง
ไลฟ์ทุกวัน
YouTube ก็ได้นะเว้ย
นะครับทุกคนสองทุ่มถึงเที่ยงคืน
นี่เอ้ยอย่าพูดไหนเขาไอ้จัดไอ้เขา
คือมากกว่า
ไม่ฮาเหมือนกันนะฮาจริงอะเมื่อวาน
พูดเหี้ยอะไรเนี่ย
อายเขา
เมื่อเช้านะ
มึงเขียนเองใจเขาทำไมนะ
ไอ้สัตว์ถ้าไม่พูดอะไม่เป็นไรแต่พูดอาย you know
<laughs> โอเคครับ
เออ อ่าไม่เกี่ยวไม่ต้องพูดมาก
เฮ้ยเย็ดเชีย donate ผ่าน PromptPay ผ่านเบอร์
เฮ้ยไม่ต้องพูดไอ้เหี้ย
มาแล้วมาแล้วครับวันนี้
ไอ้สัตว์
คนเขาจะดังต้องอายอีกเหรอวะ
เฮ้ยอย่าพึ่งดิ
โอ้โหมาแล้ว
อะไรมาเฮ้ยไม่แบ่งกันดูอีกเยะ
ไลฟ์ทุกวัน นะครับ
มึงตั้งอันนี้ด้วยดิพีอะไรวะ
นี่เอ้ยอย่าพูดไหนเขา
แต่นะวะผมขอรับเรื่องคำท้าทายแป๊บนึง
ไอ้เขา
ลืมเลย
อายเขามึงเขียนเองใจเขาทำไม
เล่นมาหลายวัน
เป็นนะไปเสียงก็ได้มั้งบางทีอะ ใน stream อะ
เมื่อไหร่ลูกรักจะกดอ่ะป้ารออยู่นะ
แป๊บแป๊บนะปะ ใช้ตายยากเพื่อหลบหลีกการฆ่าจากฆาตกร
easy อันนั้นอะ
ได้อันเนี้ยแหละเล่นนี้เลยสองหมื่นห้าเลยเหรอวะ
มึงเข้ามาไม่กดไลค์กันวะเฮ้ยงอนนะเนี่ยงอนนะเนี่ย
เออทำไมเราถึงไม่กดไลค์กันล่ะฮะ
เออ
เออทำไมเราถึงไม่กดวะนั่นดี
มึงพวกมึงพวกมึงก็ไม่กดกันงอนนะเนี่ยงอนนะเนี่ยงอนนะเนี่ย
ลืมไปเลย
บอกว่ามาสามทุ่มมาสามทุ่มครึ่งเอ้ยเปลี่ยนก่อน ตั้งแก้ไขมาสามทุ่มครึ่งถึงเที่ยงคืนครึ่งแล้วกันโอเค เพราะว่ามา
ว่าทำไมกดไลค์แล้วมันไม่ขึ้นหรอคุณต้องกดไลค์มันจะขึ้น
สามทุ่มครึ่งนะถึงเที่ยงคืนครึ่งโอเคนะเพื่อนทุกคนเข้าใจนะครับ
ครับ
เลยครับ
อืม
เช
บันทึก
ฟ
กูทำไปงั้นอ่ะมันทำอะไรไม่ได้เลยนะแม่แต่มีแค่PromptPay กับ wallet อ่ะแต่พี่ไม่อยากไอ้นั่นน่ะถ้าพี่ทำได้นะแม่ wallet อ่ะ
มึงตั้งนี่ด้วยพีจ
แต่แม่ง ตั้งอะไร
ุดมุ่งหมายอ่ะ
จุดมุ่งหมายอะไรวะ
มึงเห็นว่า stream เขาตั้งกันนะที่ว่าจะซื้อคอมใหม่แล้วมันก็จะมีแถบข้างๆอ่ะแถบตัง donate อ่ะ
เออนะผมทำเป็นนะพี่พี
พี่ก็ทำพี่ก็ทำเป็น
อย่าเลยกูอย่าพึ่งเลยจริงๆอย่าพึ่งเลย
อย่าพึ่งมันยัง มันเร็วไปน้องเพิ่งเจ็ด อี พีเอง
เออมันเร็วไปตอนอย่าพึ่งเลย
เราไม่ได้ดังขนาดนั้นแบบว่ามันจะเน็ตเรื่อยๆขนาดนั้น
เดี๋ยวจะเป็นไง
โอ้ไฟฉายกูหมดอีกแล้ว มีสัตว์เลย
ผมผมรอสุดท้ายเหมือนกันพี่ ผมไม่อัพแล้วผมรอใช้ของ offering อะไรชุดนี้หมดแล้วผมก็นี่จุติละ
อ๋อจะจุติแล้ว
ได
ก็เอาตังค์ไปอัพเลยเฮ้ยพี่มีนะเปล่าวะเนี่ยไม่มีเลยว่ะ
้
มีแต่
เก็บไปสักห้าแสนนะลูกรักค่อยอัพจุติ
เฮ้ยหนึ่งล้านเลย
ได้อะ
เป็นปานะ <laughs> ไม่คือห้าสิบปุ๊บขึ้นจุติเลยแล้วเงินแบบมีอยู่พันแต้มเงี้ย
เฮ้ยเท่เลยมันสักสิบบาทดิ
donate แล้วพี่กำลังเนี่ย
ปุ๊บเดี๋ยวพี่เอาเอ้ยเดี๋ยวมันจะขึ้นหรอวะพี่ต้องทำไงวะมันจะถึงจะเลื่อนอ่ะชื่อเลื่อนทำได้ปะวะ เนี่ยมึงสองคนอ่ะ
อืม
กูเอาลง
มันต้อง donate มันต้องเข้าไปใน wallet เลยอะพี่
เออดิ พี่เลยมันพี่
อ่ะมึงไม่ได้ศึกษามาเลยพี่
ศึกษามาแต่มันต้องมาเสียภาษีไง เข้าใจป่ะมันเสียภาษีกูเลยแบบ
ทำไม
ไอ้เหี้ยเงิน donate กูจะได้สักบาทหรือเปล่าไงแล้วก็แบบ
อืม
เข้าใจป่ะเข้าใจรู้สึกกูไหม
เข้าใจ
กูสมัครเรียบร้อยทงทิปมงทิปมีพวก ที เอ็ม เอส อะกูสมัครหมดแล้ว มันก็ศึกษาทั้งวันกูศึกษาหมดอะแต่กูแค่แบบ เฮ้ยมันยังไม่ใช่เวลาว่ะแม่งเสียตั้งสามสิบเปอร์เซ็นต์อะมึงคิดดูดิ สิบบาทกูได้
อย่างสมมติ donate สิบบาทได้เจ็ดบาทเงี้ยเหรอ
เออ เอาผ้าคลุมมาดีกว่าเหลืออันเดียว กูว่า เอาหลุดฮุกออกดีกว่าไอ้เหี้ยเอาอะไรมาแทนดีวะ บอลรถไถ ไม่เอา ไว้นอกถ้าพอมีคนโดดมาใช่ไหมพี่ก็ต้องเข้าไปตรงนี้ เข้าไปใน
ลองลองพี่ผมลอง donate ไปละมันลองพี่ดูดีว่ามันขึ้นไหม
ดูใส่อะไรมา PayPal หรืออะไร
เออใน wallet พี่
อ่ะ donate ไปแล้วไม่ขึ้นดิใช่ไหมไม่ได้ยินเสียง
เออไม่ใช่ไม่มีเสียงมันต้องอันนั้นเองไม่ดูว่าถ้ามันเว็บอะถึงจะได้เว้ย ทิปมีอะได้แต่มัน พี่จะเอาดีไหมอะ พี่มีเว็บมีมีเว็บนะเว้ยแต่มัน
แล้วแต่เอาพี่จริง
เออลองดูไหมลองไปเลย
donate ผ่าน
ทิปมีเว็บหนึ่ง มันมีเน็ตโกด้วยไหมจริงแต่กูแบบ แบบนะ
ๆเขาบอกว่าอะไรนะอยากดังก็ต้องทุ่มเท
อืมไงด่าเอาแยะเอาแยะรู้สึกไงเอาแยะ
<laughs> ปั่นจัด
อ่านะเดี๋ยวพี่นายไปให้ alert ไปหน้า donate โอเคครับ อ่าเท่
ครับ
เดี๋ยวพี่แก description แป๊บเย้แค่ description เยลู
นี่ description
advance ไปอีกสำเนียงอังกฤษไปอีก
True wallet เอ่อ
ไอ้คือผมต้องเงินเหลือนี่เหรอ
ไปไปไป
ไอ้มีคนดูต้องสามคนพี่
ก็มันก็ปกติอ่ะสามสี่คนแล้วแต่ลมเขา มาจากไหนก็ไม่รู้
แล้วแต่อารมณ์แล้วแต่อารมณ์ YouTube เงี้ย
ใช่แล้วแต่แล้วแต่บอท
ใครที่เข้ามาฝากกดไลค์ด้วยนะครับ
เท่อย่างเงี้ยขึ้นปะดูหน่อยดิ
เอ่อกำลังดูอยู่พี่
น่าจะขึ้นแล้วนะ โอ้โห ชิบหายละ
ใน description
ขึ้น ขึ้นเหรอ
นะครับ
หรืออะไร
ชิบหายละ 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 เกมหลุด
หานี่
โอ๊ยโอ๊ยหลุด
ฮะ
โอ๊ยหลุด ดิบ โอ้ยดิบ ดับ ชิบหายละ โอ้โห ค้างเลย
ใช่หลุดจริง <laughs> กูยังไม่เห็นเข้าห้องเลยตอนเนี้ยกูว่ามันต้องทำทีละอย่างวะ
เออเฮียกูก็
คือแบบตอนนี้เพิ่ง donate เลยจริงๆเอาแค่แบบไลฟ์ก็พอแล้ว
เท่พี่ออกเกมเลย โอ้โห
จริงไหมเนี่ยพี่
เออ
เกิน